สวัสดีครับผมวรุษนะครับจากเพจขายที่ดินสุพรรณบุรีนะครับหรือที่ดินสวยสุพรรณบุรีนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับวันนี้มารีวิวบ้านเดี่ยวทำเลดีอีกหลังหนึ่งนะครับผม ขออนุญาตนะครับที่ปิดแมสเพราะว่าวันนี้ผมเหมือนเดิมครับไม่สบายยังไม่หายดีนะครับก็ไม่อยากให้เป็นภาระกับทางท่านเจ้าของบ้านนะครับพี่อึ่งนะครับวันนี้มารีวิวบ้านพี่อึ่งอยู่ที่หมู่บ้าน Living Home นะครับศรีราชาจังหวัดชลบุรีอยู่ ตำบลบึงนี่ตำบลนี้ชื่อแปลกๆนะตำบลบึงสั้นๆง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับผมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยแถมหมู่บ้านนี้เป็น Exclusive ด้วยหมายความว่าไง หมู่บ้านนี้ครับผมบอกเลยว่าจะเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีก็ขับรถเข้ามาได้นะครับทุกคนจะมีรีโมทคอนโทรลซึ่งจะเปิดประตูเพื่อที่จะเข้ามาในบ้านเลยแล้วก็บ้านพี่อึ่งเนี่ย ข้อดีก็คือแกอยู่ไปหลังที่สองเลยของหมู่บ้านเข้ามาปุ๊บเลี้ยวซ้ายหลังที่สองเจอแกเลยนะครับหมู่บ้าน Living Home อ้าว จะดียังไง จะพิเศษยังไงผมบอกเลยคลิปนี้ห้ามปิดก่อนนะครับเพราะว่าพี่อึ่งเนี่ยแกขายราคาต่ำกว่าราคาซื้อแกยอมขาดทุนไป ห้าหก แสนแน่ๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าขาดทุนยังไงไปดูกันครับผมไป อ่า อันนี้เลยครับผม ที่เห็นเนี่ยครับ รถ Fortuner คันขาวนี่ก็เป็นรถของพี่อึ่งนะครับผมอ่าอันนี้พี่อึ่งเนี่ยมีครอบครัวคือมีภรรยาแล้วก็มีลูกสองคนนะครับก็ รู้สึกว่า บ้านเนี่ยจะคับแคบไปแล้วแล้วพี่อึ่งก็มีที่เป็นไร่เลยนะครับอยู่ตรงนี้เลยครับโอ้โหที่หนึ่งไร่ที่ศรีราชานี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย อ่ะทวนนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้าน The Living Home นะครับชุมชนจุกเชอตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัด ชลบุรีนะครับ ตัวเนื้อที่ของบ้านเนี่ยครับผมก็มีอยู่ที่ สี่สิบสาม ตารางวานะครับสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับแล้วก็ในห้องนอนใหญ่เนี่ยก็มีห้องน้ำส่วนตัวเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับส่วนอิฐที่ใช้นะครับในการก่อสร้างเนี่ยจะเป็นอิฐแดงอ่าอันนี้ให้ความแข็งแรงที่สูงมากเลยนะครับอิฐแดงเนี่ยแล้วก็พี่อึ่งเนี่ยแกติดแอร์ไว้สี่ตัวอันนี้ให้หมดเลยปั๊มน้ำอ่ะไปดูก่อนข้างบ้าน นี่ครับข้างบ้านเนี่ยอันนี้จะมีปั๊มน้ำแล้วก็แทงน้ำเนี่ยอันนี้พี่อึ่งก็คือให้มันติดกับบ้านไปเลยนะครับไม่ได้ถอดออกแล้วก็แอร์ทุกตัวก็ไม่ถอดออกนะครับก็คือให้ไปเลยเมื่อกี้ผมไปดูแล้วแอร์ดีด้วยฮะ เอาง่ายๆว่าแอร์ก็หลายตังค์แล้วครับผม อ่ะที่สำคัญเลยบ้านหลังนี้บอกกันเลย พี่อึ่งแกซื้อมาเนี่ยยังไม่ต่อเติมนะตอนราคาที่ซื้อเนี่ยอยู่ที่สองล้านเก้าอ่า เดี๋ยวดูว่าแกขายราคาเท่าไหร่เห็นราคาขายนะผมรับประกันเลยว่า ตกใจอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ที่เห็นพี่อึ่งต่อเติมเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับก็คือพี่อึ่งเนี่ยแกเลี้ยงแมวเดี๋ยวผม insert ภาพไปดูตอนแรกผมนึกว่าเจอกาฟิลโอ้โหหน้าเหมือนกาฟิลเลยอ่ะเราไปดูนะครับลืมบอกไปมานี่ก่อน ตรงเนี้ยเราออกจากหน้าหมู่บ้านเนี่ย ไปห้ากิโลเนี่ยเราจะเจอ lotus แล้วนะครับสองกิโลเนี่ยเจอถนนบายพาสแล้วก็ตลาดเนี่ยมีตลาด หนองค้าตลาดสนามบิน กิโลเดียวนะครับถึงเลยแล้วก็ใกล้เครือสหพัฒน์นะครับอยู่ที่สองกิโลเท่านั้นเองฉะนั้นเนี่ยการเดินทางจากบายพาสเข้ามาที่หมู่บ้านหรือว่าการเดินทางจากหมู่บ้านไปที่บายพาสหรือไปทำงานที่แหลมฉบังเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยว่าง่ายมากแล้วสังเกตไหมครับว่า ผมรีวิวตั้งนานแล้วเนี่ยยังไม่เห็นรถเข้าออกเลยเพราะว่าหมู่บ้านนี้มีความเป็นส่วนตัวที่สูงมากก็คืออย่างที่บอกครับเราไม่มีรีโมทที่จะมากดเปิดบ้านกดเปิดประตูหน้าหมู่บ้านเนี่ยไม่สามารถเข้ามาได้นะครับแล้วใครที่จะมาหาเราก็ต้องแจ้งก่อนด้วยนะเราต้องกดรีโมทให้เขา เขาถึงจะเข้ามาในหมู่บ้านได้อ้าวขออนุญาตครับผมเดี๋ยวเรา เข้ามาดูเลยนะครับห้องแรกนะครับที่พี่อึ่งเขาต่อเติมไว้เนี่ยจะมีในส่วนของเป็นห้องกระจกนะครับซึ่งห้องนี้ อย่างที่เห็นครับก็จะมีทีวีติดผนังไว้หนึ่งเครื่องนะครับแล้วก็ จากที่ผมดูเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า คูณ ห้า เมตรนะครับอันนี้ห้องถือว่าห้องใหญ่เลย นะครับอันนี้เอาไว้นั่งพักผ่อนแล้วก็ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับพี่อึ่งแกเอาไว้ให้ลูกชายนอนเพราะแกมีลูกชายสองคน นะครับก็จะนอนที่ห้องนี้ ห้องหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องโถงต่อครับ ต่อมาเราเข้ามานะครับก็จะเจอกับห้องรับแขก นะครับแล้วก็พี่อึ่งเขาก็จะกั้นเป็น partition นะครับเพื่อที่จะ เอาไว้ง่ายว่าประหยัดแอร์นะครับเวลาเราเปิดแอร์เนี่ยถ้าห้องใหญ่จนเกินไปนะกินไฟนะครับนี่แอร์ตัวนี้แกก็ให้ไปด้วย อันนี้ขออนุญาตพี่อึ่งแล้วนะครับอันนี้มารีวิวกันแบบ real ๆเลยแล้วก็นี่ครับผม ให้ดูเลยว่าทำไมถึงต้องติดแอร์เยอะขนาดนี้ นี่ <laughs> เจ้ากาฟิล อ่า เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะครับพี่อึ่งเขาก็จะย้ายออกไปนะครับ ได้ให้นะครับก็จะให้ในส่วนของแอร์ไปทั้งหมดสี่ตัวแล้วก็ บ้านพี่อึ่งเนี่ยก็จะมีนะครับพวกประตูเหล็กดงเหล็กดัดให้เรียบร้อยแล้วสำหรับท่านที่มาเข้าอยู่เนี่ยก็คือไม่ต้องมาทำอะไรตรงนี้เพิ่มเติมแล้วนะครับก็คือสามารถที่จะอยู่ได้เลยฝ้านะครับเป็นห้องรับแขกเป็นฝ้าหลุมด้วยแล้วก็มีไฟดาวไลท์แล้วก็ไฟโป๊ะให้ตรงกลาง แอร์นี่เอาอยู่นะผมเข้ามานี่เย็นเลยนะฮะ แล้วก็นี่ครับเจ้ากาฟิลเนี่ยมาพันขาผมตลอดเวลาเลย นะ ขายเท่าไหร่นะฮะบอกเขาหน่อยได้ไหม พอแล้วลูก <laughs> ให้รีวิวก่อนมา เรามาดูครับผมอันนี้จะเป็นซ้ายมือเนี่ยนะครับจะเป็นห้องนอนเล็กนะครับก็ลูกชาย คนที่หนึ่งนะนอนอยู่ที่ห้องนี้ก็ตามสไตล์ครับเด็กผู้ชายก็จะมีพวกคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ห้องนี้ก็จะติดเป็นวอลเปเปอร์นะครับวอลเปเปอร์ยังสภาพดีเลยนะครับผม ไม่มีลอกล่อนเลยนะครับแล้วก็โอ้โห ฝ้าเพดานนี่สูงมากนะครับฝ้าเพดาน ที่ผมรู้สึกได้นี่ต้องมีสามเมตรบวกอะครับแต่ไม่รู้สามเมตรเท่าไหร่แต่ว่าสูงเพราะว่าผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะฮะผมยัง รู้สึกว่าเพดานมันสูงมาก แล้วก็ห้องนี้นะครับมีขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่ สามจุดห้า คูณสี่ นะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นห้องใหญ่พอสมควรเลยส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับอันเนี้ยก็จะเป็น master bedroom นะครับก็คือเป็นห้องนอนใหญ่ อันนี้ผมไม่ขออนุญาตไม่เปิดเข้าไปนะแต่ว่าห้องนี้จะใหญ่มากเลยก็คืออยู่ประมาณสักสี่คูณสี่อ่าใหญ่ที่สุดในบ้านหลังนี้แล้วเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วก็ที่เราเห็นตรงนี้ครับ ด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นห้องน้ำในตัวนะครับ อ่าตอนนี้นะครับผมพาทุกทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ห้องนั่งรับประทานอาหารแล้วนะครับแล้วก็จะมี โต๊ะอาหารนะครับเป็นโต๊ะกลมตัวหนึ่งอันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ผมบอกเฉยๆก็ครอบครัวนั่งกินกันสี่คนสบายๆมีตู้เย็นวางได้เลยแล้วก็ ตรงนี้อย่าแปลกใจนะครับ พวกซิงค์ล้างจานซิงค์ทำอาหารจะอยู่ทางด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะเหมือนกับว่าเป็นครัวฝรั่งอ่าเอาไว้ทำขนมปังเอาไว้ทำอะไรอุ่นอะไรกินนะครับกลางคืนหิวเนี่ยมา อุ้ย เห็นไหมครับลืมบอกไปบ้านหลังนี้พี่อึ่งติดกล้องวงจรปิดแปดตัว งงใช่ไหมครับว่าทำไม มันไม่ได้มีขโมยขโจรอะไรนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับก็ติดไว้ดูแมว ดูสิครับแต่ละตัวเนี่ย พี่อึ่งเนี่ยติดไว้แปดตัวนะเอาไว้ดูแมวจริงๆนะ อ่าอันนี้ก็คือไม่ได้ถอดนะให้ไปด้วย อ่าเรามาดูห้องน้ำครับผมอันนี้ก็เป็นห้องน้ำรวมนะครับก็มีห้องน้ำค่อนข้างดีนะแยกโซนเปียกโซนแห้งแล้วก็มีช่องระบายไว้ให้ด้วยนี่ อ่าอันนี้ก็ได้ไปด้วยเลยนะครับ เอาละขออนุญาตปิดนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันนะครับอันนี้จะออกไปเป็นครัวนอกแล้วนะครับเราก็เปิดประตูเหล็กอันนี้เลย อ่า เจ้าเหมียวนำไปเลย ก็ ด้านหลังนะครับก็จะมีเป็น เตาแก๊สนะครับแล้วก็ซิงค์ล้างจาน อ่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับข้างหลังเนี่ยยาวไปนู่นเลย นะครับไปถึงปั๊มน้ำเลยนี่ อ่าเราต้องเดินระวังนะเพราะว่าตรงเนี้ยเจ้าเหมียวมันอยู่ วันนั้นเมื่อกี้ผมเดินถอยไปชนทีหนึ่งดีไม่เหยียบ <laughs> พี่อึ่งบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมบอกผมผมกลัวเดี๋ยวมันข่วนเอา อ่านี่ครับ ห้องน้ำไอ้โทษทีครับ นี่ครับอันนี้ก็จะมาชนกับหน้าบ้านอันนี้ที่เห็นกั้นนี่ไม่ใช่อะไรนะครับก็คือพี่อึ่งเขาเลี้ยงแมวมันก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องกั้นรอบเลยเพราะว่าแมวพี่อึ่งแต่ละตัวเนี่ยราคาไม่ใช่ถูกๆเลยก็อย่างที่ผมถ่ายให้ดูนะครับพี่อึ่งแกรักแมวมีทั้งหมดสามตัว แกบอกว่าเมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้แต่ว่า อย่างที่บอกครับก็คือหลุดออกไปข้างนอกไม่ได้เลยหายถ้าหลุดออกไปนี้โอกาสจะได้คืนนี้ยากเลย อ่าก็มีเครื่องซักผ้าตั้งตรงนี้นะครับอ่ะ ผมเชื่อว่าแฟนเพจผมเนี่ยดูมาถึงขนาดเนี้ยอยากทราบราคาแล้วเมื่อกี้ผมบอกตอนต้นเลยใช่ไหมครับว่า พี่อึ่งเนี่ยแกซื้อบ้านหลังเนี้ย ยังไม่รวมต่อเติมนะ อยู่ที่สองล้านเก้า แล้วก็พี่อึ่งแกต่อเติมไปเนี่ยอยู่ที่สี่แสน แล้ววันนี้พี่อึ่งแกบอกว่าครอบครัวใหญ่แล้วนะครับจำเป็นที่จะต้องมูฟแล้วอยากไปอยู่ที่ที่มันใหญ่กว่านี้นะครับแกยอมขายขาดทุนอยู่ที่สองล้านเจ็ด ค่าโอนค่าภาษีออกให้ทั้งหมดเลยนะครับผม ใครที่ สนใจนะครับบ้านผมกล้าพูดเลยทำเลที่นี่มันทำเลดีมากๆนะครับ ก็สามารถที่จะนัดเข้ามาชมได้เลยนะครับบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่หมู่บ้าน Living Home นะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับใครที่ อยู่ในย่านนี้ครับมาทำธุรกิจหรือว่ามาทำงานอยู่แถวนี้ครับลองนัดเข้ามาชมดูผมรับประกันเลยว่าพี่อึ่งแกขายเนี่ยราคาเอาตรงๆก็คือราคาขาดทุนอ่ะเออแต่ว่าอย่างที่บอกครับเนื่องจากครอบครัวใหญ่ขึ้นเราต้องไปอยู่ในที่ที่มันดีขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับว่างั้นเถอะก็ ขออนุญาต ขายในราคานี้ละกันนะครับแฟนเพจที่ดูอยู่ก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ insert ภาพโดรนให้ดูสวยๆเลยนะครับใครที่มาอยู่แถวนี้จะไปตลาดเครือสหพัฒน์นะครับจะไป ซื้อของเซเว่น ซี เจ ผมคงไม่ present นะตรงนี้มันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอันนี้พี่อึ่งซื้อบ้านมาในราคาเท่าไหร่ครับตอนแรก
เอ่อสองเก้าครับผมสองล้านเก้า
อ่าแล้วก็อยู่มากี่ปีแล้วครับ
อยู่มากี่ปีนะหนูนะ
ที่นี่อยู่มากี่ปีครับผม
อ่า เจ็ดปี
เจ็ดปีแล้ว
อ่าครับ
ตอนที่มาอยู่เนี่ยตอนนี้ตอนนั้นกับตอนนี้เจริญต่างกันไหมครับ
โอ้ยมากครับ
ตอนที่มาอยู่แรกๆเป็นไงบ้างที่
มาแรกๆข้างหน้าเป็นป่าหมดเลยครับจริงๆเข้ามาเป็นป่าหมดเลยเข้ามาเนี่ยจะมีบ้านอยู่ประมาณสี่หลังตรงเนี้ยผมมาดูเองเลยว่าการสร้างก่อสร้างแล้วคนก่อสร้างผมก็รู้รู้จัก
<laughs> อ่า ครับ อ่า
เนี่ยที่ทำอยู่เนี่ย
อ๋อ
มาคุมเองดูเองทั้งฝั่งนั้นด้วย
ครับ อ่าอ่า
ดูหมดครับ
แล้วถ้าเทียบกับปัจจุบันกับอดีตนี่คือถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ขึ้นมาอีกเท่าไหร่ครับความเจริญ
ความเจริญโอ้ให้เต็มร้อยเลยครับ
มาอีกเป็นเท่าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วปกตินี่อันนี้ต้อง ผมยังไม่ได้รีวิวนะอันนี้พี่อึ่งทำงานอะไรแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ผมทำงานอยู่เทศบาลนครแหลมฉบังครับ
อ่าคราวนี้มั่นใจได้ครับว่าตามตัวได้มีปัญหาอะไรตามตัวได้
<laughs> เข้าหาได้เลยครับเออ
อ่าอ่าแล้วก็หลังนี้อยู่จริงๆมาเจ็ดปี
ครับ
มีปัญหาอะไรไหมครับ
มีปัญหาอะไรไม่มีนะครับ
อ่ามีขโมยไหม
ขโมยเหรอ
เคยไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่า
ขโมยไม่มีครับเพราะว่าประตูข้างหน้าเนี่ย
ครับ
เราปิดหมดเลย
อ่า
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ปิดหมดเลย
อันนี้ผมเชื่อผมก็พูดไปงั้นแหละเพราะว่า ผมเข้ามานะครับพี่อึ่งไม่เปิดเปิดประตูให้เนี่ยก็คือเข้าไม่ได้
<laughs> ครับ ครับ
อ่าแล้วก็อ่ากล้องวงจรปิดพี่อึ่งติดไว้ดูอะไรครับ
ติดก็เนี่ยแมวผมเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมครับไปได้ละ
อ๋อไม่เป็นไรครับผม
นี่แหละ
คนดูก็เห็นแล้วเมื่อกี้ผมถ่ายไปหลายไปหลายช็อตมากนะครับ
<laughs> เหรอ นั่นแหละครับ
แล้วก็อันนี้พี่อุ่นมีต่อเติมเมื่อกี้ผมรีวิวไปแล้วหมดเงินไปเท่าไหร่
หมดไป ตีไปแล้วประมาณกลมๆนะสี่แสนครับ
ครับ โหหมดไปสี่แสน
ครับผมต่อเติมอย่างว่าแหละคืออยากอยู่แบบส่วนตัวไงสบายเงียบๆแล้วก็เลี้ยงแมวกันแมวออกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า แต่นี้ยอมรับนะผมเข้ามาเนี่ยผมยังไม่เห็นรถขายของไม่เห็นรถเล่อะไรเลยเพราะว่า
ครับ
คงมันเป็นหมู่บ้านที่ปิดจริงๆอ่ะเข้าไม่ได้
ปิดครับ
อืมข้างในนี้อยู่กี่ครัวเรือนครับ
ไอ้ยี่สิบสามหลัง
อยู่กันครบเลยใช่ไหมฮะ
ครบครับครบครับอยู่ทุกหลัง
เอาอย่างนั้นอันนี้ให้แนะนำหน่อยอย่างสมมติว่าไม่เคยมาอยู่ที่เนี่ยแล้วมาอยู่เนี่ยใช้ชีวิตเนี่ยอยากไปตลาดอยากไปอะไรเนี่ยมีอะไรตรงไหนยังไงบ้างครับ
ครับ โอ้สบายเลยครับ
อ่าพี่ present เองเลยคนพื้นที่เลยอันนี้จะ present ได้ดีกว่าผมอีก
<laughs> เราถ้าเกิดเขาออกมาปั๊บมันมีอ่าปากทางเข้าเนี่ยแค่ปากทางอ่ะตอนเย็นอ่ะจะมีเขาขายไอ้กับข้าวขายอะไรอยู่ตรงหน้าเซเว่น
ครับ ครับผม
หน้าเซเว่นเนี่ยจะมีตลาดเหมือนตลาดนัดเลยอะ
อ่า
เหมือนตลาดนัดตลาดอย่างไรแล้วตรงข้ามเซเว่นก็มีอ่าบิ๊กซีครับเข้ามาในก็ชุมชนจุกเชอครับเป็นชุมชนใหญ่เขาจะจัดกิจกรรม
ครับผม
อยู่ตรงเนี้ยจัดกิจกรรมใหญ่กันอย่างเช่นอ่าจะมีพวกสูงอายุอะไรเงี้ยรดน้ำดำหัวแบบสงกรานต์ปีใหม่เขาจะมาทำตรงนี้หมดเลยของเทศบาลนั่นแหละมาลงกันประมาณนี้
อืม ครับ อ่า เอาแล้วอย่างผมเกิดผมทำงานอยู่นิคมอมตะเนี่ย
ครับ
จากที่นี่ไปนิคมอมตะนี่ไกลไหมฮะ
ก็โดยประมาณแล้วก็อยู่ ผมคร่าวๆนะ
ครับ
ประมาณสิบสิบห้าสิบหกกิโลได้สิบห้า
โอ้ใช้ใช้เวลาเดินทางนี่สมมติผมขับรถไปเนี่ยกี่นาทีถึง
มันไปได้สามทางครับ
โอ้โห
<laughs> มันไปได้สามทาง
ไปได้สามทาง
ครับทางแรกเราออกทางจะ ถนนนะข้ามสะพานไปไอ้ตลาดบึงบรกิจ
ครับผม
อีกเส้นหนึ่ง
ครับ
และอีกเส้นหนึ่งก็ออกไปทางอ่าสมุนหมูหันและอีกเส้นหนึ่งก็ออกไปเส้นสายไปพัดเส้นสามหกตรงเนี้ย
อืม
แล้วก็ไปทางอ่า
ครับ
สนามกอล์ฟอ่าแหลมฉบัง
โอเค
ทะลุออกไปนู้นเลยได้หมดเลยครับ
อ่ะงั้นผมเสริมให้นิดนึงนะครับเมื่อกี้ผมวิ่งมาจากตลิ่งชันเนี่ยก็คือผมวิ่งขึ้นทางด่วนแล้วก็มาต่อมอเตอร์เวย์เนี่ยใช้เวลาไม่นานมาก
ครับ
ใช้เวลาประมาณไม่ถึงสองชั่วโมงดีก็มาถึงแล้ว
ก็ถ้าผมจำไม่ผิดพี่จะลงสองทางนะทางหนึ่งมันจะลงตรงไอ้
ใช่
ไอ้ปิ่นทอง
ครับใช่ใช่ใช่
อีกเส้นหนึ่งมันจะลงที่หนองขาม
อ่าเมื่อกี้ผมมาผมลงที่ปิ่นทอง
ครับ อ่าปิ่นทองมันจะง่ายเลย
อ่า
วิ่งคู่ขนานมาก็มาทะลุเข้าตรงนี้ถึงแป๊บเดียวครับ
ใช่ ใช้เวลาไม่นานครับสำหรับคนที่อยากจะได้บ้านให้คุณพ่อคุณแม่อยู่อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นชุมชนที่เขาเรียกว่าเป็นส่วนตัวแล้วทำงานอยู่แถวบางนาหรืออยู่กรุงเทพก็ได้ตรงไหนก็ได้แต่อยากจะมาหาพ่อแม่เสาร์อาทิตย์แบบสบายๆเนี่ยผมว่าบ้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์อยู่นะฮะ
ครับ ครับผม
อ่าอ่าโอเคครับผมอย่างนั้นก็ฝากไว้ท้ายคลิปประมาณนี้ครับก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมนัดเข้ามาชมบ้านของพี่อึ่งได้เลยนะครับผม
ครับ
โอเคครับผมพี่อึ่งขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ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 ผมครับขอบคุณครับ